พอกลับไปบ้านปุ๊บ ก็จะย้ายไฟล์ก็เปิดไฟล์ดูเช็คทีละไฟล์เช็คทีละไฟล์แล้วตกใจเรื่องหนึ่งตอนเช็คไฟล์อ่ะ ไฟล์ที่ผมถ่ายในห้องนั้นอ่ะมันหายไปเลย
ฮะ สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak เสียงดังไม่ได้คุณผู้ชมมากับทรงผมที่น่ารักที่สุดใน3โลกแล้วนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้นะครับผมเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์แบบนี้กับรายการเล่าเรื่องผีครับผม และสำหรับเล่าเรื่องผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าเราไม่รู้หัวข้อใดๆทั้งสิ้นนะฮะเนื่องจากว่าคนที่เล่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเซเลบริตี้ที่เราเนี่ยติดต่อเขามาตั้งแต่ประมาณ EP ที่ 2 ยันปัจจุบันก็ยังติดต่อไม่ได้แต่วันนี้เราสามารถนัดเขาได้แล้วครับผมซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คือ Kyutea Oppa Kyutea Oppa นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Kyutea Oppa นะเขาจะมาแชร์เรื่องหลอนอะไรแต่ผมเชื่อเลยว่ามันต้องหลอนและมันต้องน่ากลัวแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปปะ ปะ ปะกันในคลิปพร้อมกันเลยครับไป ปะ ฮัลโหลโอเคพร้อมไหมจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมัย ถ่ายยังอ่ะยังไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้วเอาเลยเนี่ยเอาเลย
เอาถ่ายอยู่เหรอ
เอาเลย
สวัสดีครับผม Kyutea Oppa ปะปะปะ
กูอยากให้มีภาพจังเลย
เฮ้ยแต่มันเป็นรายการน่ากลัวใช่ไหม
มันเป็นรายการน่ากลัวเป็นรายการน่ากลัวนี่ผมไม่รู้เลยนะว่าคุณจะเตรียมเรื่องอะไรมาเล่าเพราะปกติเนี่ยคือผมต้องรู้หัวข้อเรื่องก่อนว่าแบบจะมาเล่าเรื่องอะไรแต่นี่คือไม่รู้เลยเนี่ยผมให้คุณแบบเปิดฟลอร์เลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสียงก่อน
นี่รายการผีหรือรายการตลกวะเนี่ย
ครับ ผมไม่ใช่คนตลกครับ ผมเป็นคนน่ากลัวครับ
โอ้ย
เอฟอมตีน
เอางี้วันนี้ซิมมีกี่เรื่องหรือว่าเคยมีประสบการณ์อะไรมั่งอยากรู้
ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันท่านผู้ชมทุกคนสมัยป .6
โอ้ยป.6 เลยเหรอ
เอ้ยป .6 นานไปม .6 ม.6 ทุกคนมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากนะ ผมไปถ่ายคลิปผีตึกร้างอะไรอย่างเงี้ยมันมี
ไอ้ตึกที่ซิมถ่ายคลิปไอ้ตึกแบทแมนอะไรนั่นปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ก็วันนั้นแบบไปถ่ายคลิปแบทแมนซึ่งตึกแบทแมนเป็นตึกที่แบบว่าไฟไหม้เป็นผับสมัยก่อนเนาะไฟไหม้ก็เลยปิดไปก็มีคนเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นตึกที่แบบว่าหลายชั้นอยู่นะ5-6ชั้น7ชั้นได้อะปกติไม่ค่อยให้ใครเข้าเท่าไหร่เพราะว่ามันก็มีคนฆ่ากันหรือว่ามีดูดยาหรือฆ่าตัวตายเยอะใช่ตึกเนี่ยเพราะมันเป็นร้างเลยซึ่งวันนั้นผมก็เลยตัดสินใจไปถ่ายคลิปกับเพื่อนๆก็มีน้องคนหนึ่งเคยไปเขาบอกเคยไปเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวมากอะไรอย่างนี้แต่พอเข้าไปก็นั่นแหละก็น่ากลัวอยู่นะก็แบบวันนั้นก็ไป กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี challenge หนึ่งว่าแบบต้องมีคนหนึ่งต้องอยู่ในห้องคนเดียวมืดๆก็เลยขึ้นไปด้านบนสุดมันเป็นห้องที่แบบไม่ค่อยมีใครเข้าไปอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงคืออันนี้ส่วนตัวกลัวผีปะ
อืม กลัวไหมก็กลัวบรรยากาศมากกว่า
อ๋อกลัวบรรยากาศมากกว่า
พอถึงสถานการณ์แต่ถ้าชีวิตประจำวันก็ถ้าไม่อะไรก็ไม่กลัวแต่ว่าถ้าแบบเข้าเรื่องก็จะกลัวแล้ว พอไปถึงชั้นนั้นอ่ะก็ไปอยู่ในห้องคนเดียวเป็นห้องแบบไม่ใหญ่มากนะเป็นห้องเล็กๆไม่รู้ว่ามันเป็นห้องเอาไว้ทำอะไรก็ตั้งกล้องเปิดกล้องนะแล้วก็อัดไว้แล้วก็ลองอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะหลายอย่างเสียงเช่นแบบเสียง ก๊อกก๊อกก๊อกบ้างหรือว่าเสียงแบบว่ามีอะไรกิ้งบ้างอะไรอย่างเนี้ยอาจจะเป็นหนูอาจจะเป็นอะไรแต่ว่ามันหลอนไปเองอะตอนนั้นอะก็คือถ่ายในนั้นสักพักแล้วก็ออกมาพอจะกลับบ้านอะไรอย่างเนี้ยไฟรถอะไฟรถมันแบบมันดับอะอย่างเช่นว่าแบบเออเราเปิดไฟอยู่ในรถใช่ไหม
อ่า
รถป้ายแดงด้วยนะตอนนั้นรถแม่พอผมจะออกจากบ้านร้างนั้นไฟมันแบบวุบอย่างเงี้ย
หมายถึงไฟหน้ารถหรือว่าไฟในรถ
ไฟในรถอะที่มันเปิดเอาไว้อ่านหนังสืออะ
อ๋อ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 
ปกติอันนั้นมันไม่ค่อยดับเนอะปกติมันจะเปิดตลอด
ใช่มันของใหม่ไม่ค่อยดับหรอก
แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบเอ้ยอะไรวะพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอกลับไปบ้านปุ๊บ ก็จะย้ายไฟล์ก็เปิดไฟล์ดูเช็คทีละไฟล์เช็คทีละไฟล์แล้วตกใจเรื่องหนึ่งตอนเช็คไฟล์อะไฟล์ที่ผมถ่ายในห้องนั้นอ่ะมันหายไปเลย
ฮะแล้วเลขไฟล์อ่ะคือเวลาอัดคลิปอะมันจะแบบว่าเรียงกันใช่ปะ
ใช่มันจะอันจะมันข้ามไปหนึ่งเลย
ข้ามไปเลย
ใช่ก็คือแบบIMG 2401กลายเป็น2403ก็ข้าม 2402ไปเลย
โอ้ย ชิดู
หายไปเลย
แล้วตอนที่เข้าไปในห้องนั้นอะเจออะไรปะ
อืมที่จำได้มันมืดมากแบบมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห้องอะไรแต่ว่าเป็นห้องที่แบบน่าจะเป็นห้องพระนะถ้าผมเดา อืม
ทั้งชีวิตเกิดมาใน20 กว่าปีอะเคยเห็นปะเคยเห็นแบบแวบแวบหรือผ่านตาหรือแบบเห็นเป็นตัวเลยไหม
อ่า ก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบว่าก็ไม่นานนะแต่เป็นเรื่องที่ว่าผมย้ายบ้านอะสาเหตุที่ย้ายหลักๆเพราะว่าเจอผี
ฮะ
เรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าเล่าเหมือนจะไม่ได้เล่านะแต่ว่าหลักๆอ่ะ ผมเคยอยู่โฮมออฟฟิศก่อนหน้านี้วันนั้นผมเพิ่งเข้าไปอยู่ได้เดือนเดียวใช่วางมัดจำอะไรหมดเลยเข้าไปอยู่เดือนเดียว
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ไม่ได้ก็เลยทิ้งมัดจำไปเลย40,000กว่าบาททิ้งแล้วก็หนีไปเลย
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือทีมงานไม่มีใครอยู่ได้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือแบบทุกคนแบบผมไม่ได้อยู่นะผมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์
เดี๋ยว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 กูได้ยินเสียงอะไรวีดวีดนิดนึงอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ยซิม
ใช่ เชี่ยกูหลอนอ่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่บ้านครับ
ไม่เมื่อกี้มันมีวีดวีดหนึ่งจริงๆอ่ะเหมือนเป็นเสียงแบบไมค์ใกล้ลำโพงแล้วมันวีดหนึ่งอ่ะไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้นะผมพูดระดับปกติตลอดอะเออ
อ่าโอเคอาจจะคิดไปเองโอเคต่อต่อต่ออ่ะมันเกิดอะไรขึ้นไอที่เก่าอ่ะ
ใช่ ก็เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าไอเออตอนนั้นทีมงานออกไปกินข้าวกันแถวบ้านเนี่ยแหละแล้วก็สักพักอ่ะก็มี มีคนหนึ่งโทรมาหาซึ่งคนที่โทรมาคือเป็นทีมงานเองคือแบบว่าพี่เนียเหมือนพี่เนียโทรไปหาโอ๊ตหรืออะไรจำไม่ได้แหละแต่ว่าพี่เนียก็อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันหมดเลย
อ่า พี่เนียโทรหาโอ๊ตแต่พี่เนียก็อยู่กับโอ๊ต
แต่ ใช่แต่ว่าโทรศัพท์พี่เนียอยู่ที่ออฟฟิศตอนนั้นอะ
ฮะ
ทิ้งไว้ที่ออฟฟิศ
แล้วออฟฟิศมีคนไหมอ่ะ
ใช่ ออฟฟิศไม่มีคนเลยล็อกหมดแล้ว
เชี่ย
ตกใจก็เขาบอกทุกคนตกใจตอนนั้นกินข้าวอยู่ตกใจก็แบบลองรับดูก็ไม่มีเสียงอะไร
ไม่มีพูดไม่มีอะไรเลย
ใช่เหมือนเสียงสัญญาณอะ ก็ดับอะไม่มีอะไรเลย
เฮียน่ากลัวสัตว์
ผมไม่เชื่อทีมงานเล่าให้ฟังบอกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้ทีมงานแบบไม่กล้ามาสตูอ่ะวันต่อมา
อืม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 
ไม่อยากมาแล้วอ่ะคือมันกลัวกันแบบกลัวมากอ่ะแล้วผมก็เริ่ม เห็นว่าแมวผมมันทำตัวแปลกๆแล้วเหมือนแมวแบบว่าเห็นอะไรบางอย่างตลอดจึงช่วงนั้นอ่ะแมวผมสภาพไม่ค่อยดีเพราะว่าเหมือนโดนแกล้งตลอดเหมือนทำตัวแปลกๆเหมือนไม่ค่อยมองหน้าผมเท่าไหร่แต่จะชอบมองไปที่แบบที่มุมใดมุมหนึ่งอ่ะมองไปแล้วมันก็จะแบบวิ่งเข้าไปพุ่งไปชนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปชนกำแพงเลยอะนะ
ใช่แบบ เออชนกำแพงแบบว่าสองสามรอบผมเห็นบ่อยมากเลยก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเครียดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแรงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าหน้าของแมวมันแปลกๆอะแบบเจ้าของก็รู้ว่าแบบเอ้ยมันทำหน้าแปลกๆนิดนึงอะ
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
มันหน้าเป็นเหมือนแบบเหมือนเห็นอะไรจริงๆอะ
เฮีย
ใช่
เออเออเออ
หลังจากนั้นสักพักก็เออมันก็นั่นแหละทีมงานไม่สบายใจก็เออนั่นแหละมันอาจจะเฮี้ยนจริงๆแถวนี้ก็เลยตัดสินใจย้ายเพราะว่าที่อยู่ตอนนั้นมันไม่มีศาลไม่มีอะไรเลย
เออแล้วได้ไปหาประวัติย้อนหลังไหมกับที่อยู่ตอนนั้นอะ
ไม่ได้หาเลยอะแต่ว่าลองดูใน
อืม
Google Map อย่างเงี้ยมันเป็นที่ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ก่อน
อืมเป็นทาง
เป็นต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นที่โล่งๆ
ใช่
อ๋ออันนี้คือเจอหนักสุดแล้วใช่ป่ะแบบในกับทีมงาน
ใช่ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ใหม่
แต่ว่าซิมไม่ได้เจอใช่ไหมตอนที่อยู่สตูเก่า
ใช่ ผมไม่ได้เจอใช่ผมไม่ได้เจอ
อืม
เออแต่ว่าก็กลัวด้วยแหละผมเพราะว่าผมเป็นคนนอนสตูคนเดียวเนี่ยตอนนั้นอะ
อ๋อ
แล้วไอ้พวกนี้แม่งก็บอกว่าเอ้ยเจอผีแล้วพวกนี้ก็กลับบ้านหมดเลยกูอยู่คนเดียว ไอ้สัตว์ <chuckles> ที่หลอนชิบหายเลย
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่ว่าทั้งชีวิตนี้ก็คือไม่เคยเจอแบบว่าเห็นแบบเต็มเต็มหรือว่าแบบเป็นเงาไม่เคยเจอเลยใช่ปะ
ใช่ผมไม่เคยเจอจริงๆใช่
อื ม โอ้แต่สองเรื่องนี้ก็ใช้ได้นะมีอีกเรื่องหนึ่งไหม
อ๋อแล้วพอผมย้ายออกไปอ่ะก็สัก2 อาทิตย์กลับมาทุกคนย้ายออกไปหมดเลย
ทุกคนคือ
ทั้งแถบอ่ะทั้งแถบมันตึกมันจะมีทั้งหมด3 ตึกอ่ะทุกคนออกย้ายออกหมดเลย
ชื่อจริงอ่ะ
อืมทุกคนก็แบบเห็นป้ายปล่อยเช่าอยู่แต่ก่อนมันเคยอยู่กับบริษัทอื่นด้วยไง
อ่า
ใช่มีผมแล้วก็มีบริษัทอะไรโปรแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่สักพักก็ย้ายออกไม่รู้ว่าเขาย้ายออกเพราะอะไรแต่ว่าก็น่าคิดอ่ะ
อ่าอ่า อืมแต่ก็ไม่ได้ไปหาอะไรเพิ่มมา
ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้อะไร
อยากเจอไหมชีวิตเนี้ยอยากเจอผีปะ
อยากเจอไหมอ่ะไม่ค่อยอ่ะตอนนี้ก็แบบจริงๆถ้าเราไม่เสพอะไรเยอะมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในหัวมาก
ผีมัน ใช่จริงๆผีมันมาถ้ามันอยู่ในหัวเยอะอย่างเนี้ย ผมก็เลยไม่ดูหนังผีทุกวันเนี่ยเพราะว่าถ้าดูหนังผีมันกลัว
จินตนาการ อ๋อ อืมแล้วถ้าเกิดว่าให้ไปล่าท้าผีแบบมีรายการให้ไปไปปะ
อ๋อรายการผมไปครับใช่
อ๋อไปไม่กลัว
ครับถ้าเพื่อชื่อเสียงตัวเองไปครับผม เพื่อเงินผมไปครับคืออะไรก็แล้วแต่อะถ้าเขา เขาจะให้ชื่อเสียงกูเพิ่มก็ไปอ่ะ
มึงหิวเงินกับหิวชื่อเสียงสัตว์เลย
เออหิวชื่อเสียงมากคือแบบเรียกไปไปหมดอ่ะ
<laughs> เออแต่
และอย่างก็คือถ้าไม่ได้แบบใช้ชีวิตไม่ได้เหี้ยมากก็ไม่เป็นไรหรอก
เออแต่ส่วนตัวเชื่อว่าผีมีจริงถูกปะ
อ่ะมันมีจริงอยู่แล้วใช่
คิดยังไงคิดยังไงกับผีคิดแบบว่าผีเป็นยังไงเป็นพลังงานหรืออะไรยังไง
มันมีจริง จริงๆเป็นสิ่งที่ ผมมองสองอย่างจริงๆมันก็อาจจะอยู่ทุกที่อะมันอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็เลยเรียกว่ามันผี
อืม เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งของวิทยาศาสตร์
ใช่ ใช่ใช่ผมว่าผีมันเกิดจากความเชื่อคนด้วยแหละเพราะว่าคนไม่ค่อยเชื่อในหลายสิ่งแล้วคนไม่เชื่อในศาสนาแล้วคนไม่เชื่อในวัฒนธรรมแล้วไม่เชื่อหลายอย่าง
อืมเชื่อในความจริงเชื่อในสิ่งที่เห็น
ใช่เชื่อในปัจจุบันอย่างเนี้ยซึ่งผีมันเป็นสิ่งในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่คนก็เลยยิ่งไม่เห็นเพราะว่าคนไม่ค่อยมีความเชื่อ
ม อ๋อเออเป็นเอ้ยเป็นคำพูดที่ให้ข้อคิดที่ดีนะ
ใช่ เพราะว่าผมมองว่าอีประเทศไทยอ่ะมีผีเยอะเพราะว่าคนไทยมีความเชื่อเยอะเกี่ยวกับผี
อืมก็จริงก็จริง
ใช่เพราะว่าที่เกาหลีคนเจอผีไม่ค่อยมี
โอ้ไม่ค่อยมีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าคนเกาหลีหลังๆก็ไม่ค่อยมีศาสนากันก็ไม่ได้เชื่ออะไร
อ๋อส่วนใหญ่หลังๆมาคือแทบไม่ค่อยมีศาสนากันแล้วก็เลยแบบความเชื่อเรื่องผีก็เลยหายออกไป
ใช่ใช่ใช่
อื มเข้าใจได้เข้าใจได้เออแต่นิดนึงอย่าง
อืม
F ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะค่อนข้างแบบเห็นด้วยกับซิมนะตรงที่ว่าคนไทยเรามีจุดหนึ่งอะที่แบบว่าพอเราเห็นอะไรที่มันแปลกประหลาดหรือมันเกินธรรมชาตินิดนึงโดยที่แบบไม่ไต่ตองหรือเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าไม่ได้มองหลักความเป็นจริงอะเอะอะก็จะแบบเฮ้ยเหนือธรรมชาติมาแล้วมาแล้วนู่นนี่นั่นพอเราให้ความสำคัญตรงนั้นมากขึ้นเราก็จะยิ่งเชื่อมากขึ้นแล้วมันก็จะยิ่งแบบคือจริงๆความเชื่อมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะข้อดีก็คือ
อืม อืม ถูกต้อง
โอเคมันยึดเหนี่ยวจิตใจโอเคมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราไม่กล้าทำสิ่งไม่ดีแต่ข้อเสียคือถ้าใครเชื่อมากเกินไปมันก็เป็นจุดล่อลวงที่แบบให้ใครมาหลอกเราได้ง่ายมาก
ใช่ ใช่ ใช่มันใช้จุดอ่อนเป็นความเชื่อเนาะใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ลึก
อืม ก็สรุปก็คือเชื่อได้แต่ก็ต้องมองหลักความเป็นจริงด้วยนิดนึง
ถูกต้องวิจารณญาณในการรับชม
อืม
ยิ่งสมัยนี้ด้วยสมัยนี้อะไรก็แล้วแต่ข่าวอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ค่อยเสพ
อืมอืมอืมเข้าใจครับ
เดี๋ยวเสพเดี๋ยวเราไอใช่
อ่าอ่า อะไรวะ <laughs> มึงเนี่ยนะจะทำให้ช่องกูบินนะ
ทีละนิดทีละน้อย <laughs>
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
โอ้อุ้ยสนุกครับล้านวิวครับทุกคนกระทืบไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> อ่ะฝากคน
อยากดังนะครับน้องๆช่วยกันนะครับ
เออ อ่ะช่องกูเล็กกว่ามึงเยอะอ่ะฝากผลงานนิดนึงแล้วกันนะ
ก็อยากจะบอกคนแบบนี้ในวงการก็มีแค่ผมอะเนาะ <laughs> ก็ไปสรุปไปติดตามกันได้นะครับทุกคนช่องผมไม่มีผีนะครับแต่ว่ามันมีความสนุกเยอะแยะนะครับทุกคน
<laughs> ไอสัตว์ดิเครดิตช่องกูละ โอเค
ก็ฝากติดตามด้วยครับรักๆน้องๆ
โอเคได้เลยขอบคุณมากซิม
แล้วก็อย่าลืมติดตาม F Pongpitak ด้วยนะครับทุกคน
เอ้ยแจ๋วแหววว่ะแจ๋วแหววว่ะช่วยทำมาหากินมาช่วงนี้ขอบคุณซิมมากวันนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวรอดูคลิป on air แล้วกันนะจ๊ะ
ได้ครับลูกพี่โชคดีนะครับ
เออ โอเคขอบคุณมากครับผม
โอเคครับขอให้เจอผีนะครับ
ครับ
เอ้ยอันนี้เฮียไปไหนเอ้ยขอให้มีความสุขครับผม
<laughs> กวนตีนซิม
โอเคขอให้มีความสุขครับพี่
โอเคครับ
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับโอเคคุณผู้ชมและนี่ก็คือมุมมองความเชื่อของซิมนะครับซึ่งจริงๆเอฟก็เห็นด้วยกับซิมหลายๆอย่างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเชื่อได้นะครับแต่ต้องมีสติแล้วก็ต้องมองมุมมองความจริงด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณซิม Kyutea Oppa มากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อาจจะแบบมีหลายๆคนไม่พอใจแบบเอ้ยฉันจะเชื่ออย่างงี้ก็เรื่องฉันอันนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราเชื่อได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมองในหลักความเป็นจริงอย่าให้ความเชื่อมาครอบงำเราและให้คนที่เขาเล่นกับความเชื่อตรงนี้มาหลอกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาตรงนี้นั่นคือเชื่อแบบมีสตินะครับผมและวันนี้นะครับก็จบไปแล้วแล้วถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าเกิดวันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพไงผมและซิมต้องขอกราบประทานอภัยไว้ที่นี้ด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าอยากให้ผมเชิญใครมาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านมากไปละเจอกันเทปหน้าวันนี้บ๊ายบาย ปุ๊บ